สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมครับเซลภูผานะครับผม นี่ครับผมวันนี้พามาดูนะครับ คูโบต้ารุ่นท็อปของคูโบต้าเลยนะครับผมนี่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ตามหารถรุ่นนี้นะครับ ที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับผมอ่าตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่สี่คันนะครับ นี่แต่ว่าวันนี้นะผมภูผาก็จะมาติดป้ายจองรถให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็จะเหลืออีกสามคันนะครับรถรุ่นนี้นะครับผมเป็นที่ต้องการรุ่นยอดนิยมนะครับผมไอ้ เอ็ม หก สอง สี่ ศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ดาวนะครับผมตอนนี้โปรโมชั่นดีมากนะครับผมถึงว่าจะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ นี่ก็ดาวอยู่ที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมอ่าราคาเงินสดนะครับผมคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่หนึ่งล้านกับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ได้ผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลัง นะครับ การผ่อนนะครับผมอ่าดาวสามหมื่นเนี่ยพอผ่อนยังไงนะครับผมก็จะผ่อนได้อยู่ที่เจ็ดปีนะครับ ก็จะมีงวดย่อยนะครับ เดือนละ สามพัน สามพัน นะครับพอถึงรอบปีก็จ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมกับ ห้าพัน บาทนะครับผมนี่ผ่อนอยู่ที่เจ็ดปีนะครับผม เอกสารในการออกก็ใช้บัตรกับทะเบียนบ้าน คนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคน นะครับ แค่นี้ก็ออกรถได้ไปเลยนะครับผมนี่ตัวนี้ทำไมถึงเป็นรุ่นท็อปของคูโบต้านะครับ ก็ด้วยตัวนะครับผมของเขานะครับที่ว่าใหญ่นะครับผมพลังเยอะนะครับ ตัวนี้และที่สำคัญระบบดีมากนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิก shuttle นะครับผมนี่ แตกต่างกันนะครับผมแตกต่างกับซิงโคโดยชัดเจนเลยนะครับ ก็เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถแล้วก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ที่สำคัญนะครับผมเขาทำนะครับผมนาปีนาปังได้ นี่ถึงว่าจะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ แต่ว่าลงนาได้สบายๆนะครับ อ่านะครับผมด้วยนะครับผม คูโบต้าผลิตมานะครับ ผมรถรุ่นนี้นะครับ เป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับลูกค้ามากนะครับไม่ว่าจะเป็นรับจ้างนะครับ ผมทำไร่อ้อยไร่มันนะครับ การเกษตรครบวงจรนะครับ ผมนี่นะครับเหมือน แอล ห้าสิบ แต่ว่าใหญ่กว่า แอล ห้าสิบ แล้วก็ทำได้เยอะหลากหลายกว่านะครับ อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวภูผาก็จะติดป้ายจองรถให้กับลูกค้า นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผม อ่าคุณณัฐวีวัฒน์นะครับ ผมนี่อันนี้ก็ลูกค้าจากทางไกลเลยนะครับอยู่ตำบลลุ่งนะครับ ผม นี่นะครับ นี่ติดจองเป็นรถคันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ผม นี่เป็นยังไงครับ ก็ทางร้านเราจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ผมโอเคครับถ้าว่าใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อมาหาภูผานะครับ ที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่เซลภูผานะครับ อ่าโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าว่าใครถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุง แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเซลภูผาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้